ฮัลโหลครับไอเดท
ครับว่าไงครับก็
คือได้ยินได้ข่าวว่าแบบเจ้ากับกัปตันเหรอ
ใช่ครับผมอยากแบบว่าตบเด็กอ้วนอะไรอย่างงี้
อ๋ออยากตบเด็กอ้วนใช่ไหมครับ ได
ครับผม้
เดี๋ยวสร้างให้แป๊บหนึ่งโอเคไหม
ใครจะโดน ใครจะโดนตบกันแน่
ได้เลยครับ
จริงกัปตัน vs พี่เดชบูคนดูเชียร์ใครเชียร์กัปตันกด1เชียร์เดชบูกด2มา
เด็ก
กัปตันเอาน้องเดี๋ยวพี่สร้างให้แป๊บ
ได้
โอเคครับทุกคนวันนี้กัปตันจะมา1-1กับเดชบูกันนะครับพร้อมไหมน้อง
บู พร้อมพี่
กัปตันไหวไหม
ไหว
ชิล
ชิลเลย
ได้กดเลยละกันนี่นะครับพี่เดชบูตัวจริงด้วยมีตัววีกดเลยน้อง กดเลยเฮ้ย เฮ้ย แดงหุ้ย
ช้ำจัด
หุ้ยโปปะเล่นเองปะอันนี้พี่เดชเล่นเองปะ
ไม่น่าใช่
เล่นในคอมด้วยเฮ้ยพี่เดชไม่น่าเล่นเอง
ไม่น่าเล่นเอง
เออ ไม่ใช่ละเฮ้ยพี่เดชไม่ได้เล่นเองนะอันเนี้ย ให้คนอื่นเล่นหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่หรอก
ไม่น่าใช่บ้านแน่เลย
เฮ้ย โอ้ดูดิ
ช้ำจัดอ่ะ
โอ้พี่เดชไม่ได้เล่นเองหรอกอันเนี้ย
ทำไปไอ้
เฮ้ย
โหเล่นมูบักไปด้วย
ไม่ใช่พี่เดชเล่นหรอกอันเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปไปน้องไม่เท่าไหร่นี่เฮ้ย ไหวอุ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ตรงขวา
แดงแดง มาดิ มาดิอุ้ย อุ้ย มาดิอุ้ย
ขอตั้งค่าหน่อยไม่ให้ครับ
เป็นเด็กกอบอกนะวันนี้นี่ครับขอเป็นเด็กกอบอกนะครับไปน้องโชว์ไปเลย
เดี๋ยวก็บอกในวัน
ขอแดงๆนะ ขอแดงๆนะอุ้ย แดงอุ้ยแดงนะเมื่อกี้แดงนะเมื่อกี้แดงเม็ดนึง
โอ๊ยรอ กับ
ไหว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  แดงอุ้ยเกือบตายเจ็บมากเจ็บมาก
ตายเลือดตัง
แดง มาเด็
ปัดไว้ด้วย
ทำเลยทำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย เออสวยสวยน้องมาดิมาดิเออมาดิโดนนะเด็ดบูก็โดนนะ เออเออ ดูจัดเอาอะไรโอ้น้องขวัญนะทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขวัญนะ
ตั้งค่าก้องเกียรติไง
เออตั้งข้างน้องเกียบ เข้าแมวรัวใจด้วยนะครับแอบใช้มาโคเปล่าโอ้แค่เด็กเล่นมันยังลองมาโคอ่ะมันก็คิดเอาเด้อ
โอ้โห มาโคซองควงเบอร์เลย
เออเบอร์เลยนี่ครับ แค่เด็กยังลองมาโคนี่ครับ
วิกเกส
อุ้ยแดง ขอแดงแดงขอแดงแดงแดงอุ้ย
พี่เดชเล่นในเครื่องคิดเลขตรงนี้ก็ใช่
อุ้ย หมดไปปะวะอ่อนให้หน่อยปะ
โหด อะไร
อ่อนให้หน่อยปะหรือเอาจริงเลยจริงเลยก็ได้ไม่เอาเดี๋ยวพี่เดชอันนี้เอาจริงเลยจริงเลย
คนดู 2,500
เออเอาจริงเลยเอาจริงเลยเด็ดบูไม่น่าไหวหรอก
พี่ตีอ่ะคนดูตี
กัปตันเอาพี่เดชเอาสกอร์3เอา7-1เลยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่อนนะคะสักหน่อยก็ได้
เอาจริงเลยเอาจริงเลยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแพ้น้อง แดง ตั้งค่ากองเกียรติ
น่าจะล่วง
จอดเฮ้ยคม
ใช่
เฮ้ยเด็กป.3 เล่นขนาดนี้ก็ไม่ใช่
แต่ว่าฉันตั้งค่าบูชามันยังไง
กาก เฮ้ย โหดไปป่ะ ใช่กัปตันเล่นผมไม่ได้เล่นนะอันนี้คือกัปตันเล่นจริงๆนะเข้ามาแล้วรัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยเอาเลยน้องเชิญเลยน้อง ขอ 7-1นะ แดง ปึ๊บ แดงหุ้ยแดง หุ้ยเฮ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 ้ย เอาเลยน้อง โคตรลุ้นว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแดง ขอแดงแดง เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์แดงเฮ้ย แดงเฮ้ยไม่ใช่แล้วน้องเราตั้งใจยิงก่อนนะ ปวดแขนว่ะนั่งเท้าเก้าอี้เนี่ยอุ้ย ขอแบบเม็ดเดียวได้ไหมแบบสะดุ้งเลยเอาแบบพี่เด็ดสะดุ้งเลยแดงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เดชไม่น่าเล่นเองป้าเนี้ยรอบเนี้ยน่าจะให้พี่โอเข้าซ้อนดีแล้วหรือป้าให้คนอื่นเข้าซ้อนดีป้าเฮ้ย แปลกๆว่ะ เฮ้ยแปลกป้า
ไป
น้องเออ
บอกว่าพี่เด็ดมีของ
<coughs> มีโปรป่ะพี่เดชอ่ะเดี๋ยวส่งแบนเลยฮัลโหลยกมือขึ้นอยู่เนี่ยยกผมยกมือขึ้นอยู่เนี่ย จะไม่เล่นเองอีกเหรอ
คนดูเห็นแขนหนูขยับมากว่าคนดู
ไม่เห็นอะไรเดี๋ยวเขากดล้องกล้องมันยังไงตอนนั่งต่ำไง แดง ระวัง ขอแดงๆนะ เฮ้ย แดงอุ้ย
ปอ
เฮ้ย จะแพ้ปะ
ไม่แพ้
โอเคน้องชิลเอาจริงเลยนะ
ได้
เอาจริงเลยนะเออ
เปิดโปร
ไม่ใช่นะกับตังคนเดียวไม่ได้เดี๋ยว stream บินนู้นดูไม่อยาก stream บิน
อันนี้แบบนานแล้วด้วย
<coughs> แค่เด็กมันยังร้องว่ากูเล่นอีกหรอกูก็ยกมืออยู่เนี่ยเฮ้ยกูยกมือไว้ตลอดเวลาเนี่ยกูปวดแขนแล้วเนี่ย
ทำไมวะกล้องกูเล่นเหมือนมึงตรงไหนวะ
เออนี่กูยกมือขึ้นแล้วเนี่ยกูยกมือไว้อย่างเงี้ยเนี่ยนั่งดมยาดมอยู่อย่างเงี้ย ยังกับใครจะเล่นอีกเหรอครับ
พ่อไม่ได้เล่นข้างนอกนะ <laughs> แล้วก็
กับหัววะ อยากเห็นจอเดี๋ยวเปิดให้ครับ
พ่อมึงให้มึงหันกล้องมาหานี่ไหม
<coughs> เดี๋ยวจบเกมก่อน
เออ เด็ดลอยกะ
ชัวร์ไปนะ เฮ้ยมันจะสกอร์เท่าแล้วนะ รีบๆปิดนะแดง ขอแดงๆนะ
มาแล้ว
แดง ขอแดงแดงเฮ้ยใจเย็น
รู้ว่าตอน3ตาที่แล้วพี่เดชไปเอาตั้งค่ากล้องเกียรติมาวะ
เออ แกดูตั้งค่าเราปะน้อง
เอ้ย
แกดูตั้งค่าเราปะกัปตันเมื่อกี้ แดง
ครับ
เฮ้ย แดงเฮ้ย ค่อยๆยิงหน่อยน้อง แดงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แดงเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอีฟก่อนนะหล่นนะ
มีน้ำใจนักกีฬา
เออน้ำใจนักกีฬาก่อนนะ น้ำใจนักกีฬาก่อนนะ
เฮ้ยแล้วกูจะทำให้หล่นทำไมวะ
จะหล่นอีกน้องค่อยๆเล่น เฮ้ย แดง
อุ้ย
ขอแดงแดงแดงเฮ้ย แดงอุ้ย
เฮ้ย อีนี่
เฮ้ย เฮ้ยโปปะ เฮ้ยโปปะ
โป
เฮ้ย หมดไปแป๊บนึงน้อง นี่เห็นยังเห็นยังครับนี่ครับจอก็อยู่เนี่ยครับเห็นยัง พอใจคนดูยังครับ พอใจคนดูหรือยังครับ พอใจหรือยังเห็นมือยังครับ เห็นมือยัง ว่าผมก็มือขึ้นมาอย่างนี้ตลอดนะเว้ย เออเห็นน้องเล่นก็เก่งเออยอมรับกันมั่งเว้ยเด็กเล่นเว้ยอุ้ย
เฮ้ยฮะ
มือกูก็ยกขึ้นอยู่นี่นะเว้ยเด็กไปเล่นตรงไหนวะกูเล่นตรงไหนวะเอาแดงๆเลยน้อง เออแดง เฮ้ยเอาสองคนก่อนน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย เออ เอาเลย ยัดมัน ขอแดงๆนะ ขอแดงๆนะ
อด
แดง ระวังตายแดงอุ้ย
เฮ้ย
ปล่อยเม็ด แดงอุ้ยไอ้วอสวย แดง อุ้ยใจเย็น แดงอุ้ย อุ้ยใจเย็นน้องซ้อมหมอกก่อนไหมซ้อมหมอกก่อนซ้อมหมอกก่อน
ไม่มีอะไร
แดง ขอแดงแดงแดงอุ้ย ยังขวาปาดได้ แดงอุ้ย แดง
เฮ้ย
อุ้ย ขอแบบเม็ดเดียวได้ไหม อุ้ย อุ้ย
ตามคำบอก
เออเดี๋ยวคุณดูร่องเดี๋ยวคุณดูร่องอีกไม่ได้เล่นเอง น้องผมเล่นนะคุณดูเดี๋ยวผมยกมือไว้ให้คุณดูตลอดเนี่ยเพื่อแบบบริสุทธิ์จริงๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวเปิดมือกับตันให้ดูเลยเดี๋ยวเกมหน้าเปิดมือกับตันให้ดูเลยเอาปะ
ไอเดชไปไหน
อุ้ยโชว์ไปฮะไม่มีปืนหรอเอาปืนให้พี่เดชก่อนปืนให้พี่เดชก่อนเอาปืนให้พี่เดชก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาไหม เฮ้ยกูไม่เอาเฮ้ยเอาไหม
อ่ะ แกไม่เอาหรอเฮ้ยแกเอาปืนไหมนี่ เฮ้ยเอา Desert ให้แกก่อน เฮ้ยเหลี่ยมไหมเนี่ยไม่เหลี่ยมหรอกเลยแค่ต้องกลัวกับเขานะ น้ำใจนักกีฬาเว้ย แดง แดงเม็ดหนึ่งขออีกเม็ด ล่วง อุ้ยเฮ้ยไว้แดงอุ้ย ฮะ
3-4 เม็ดเลย
โปปะเฮ้ยแค่เด็กยังร้องกันอ่ะ โชว์ไปน้อง
วิ่งเข้าบ้านเลยแหละ
โชว์ไป แดง ขวาขวาแดงอุ้ย เฮ้ย ขอไม่เดียวแดงเฮ้ย ใจเย็นไอ้วอลก่อนไอ้วอลไว้หน่อยอย่าประมาท แดงอุ้ย แดงอุ้ย
เมื่อกี้เขาวิ่งออกมาแล้ว
74เด็ดบูเฮ้ย เดชบูไม่ไหวกับกัปตันนะครับทุกคนนี่นะ
อุ้ย
เฮ้ยโหดไปปะ
เลขสวยด้วย
อุ้ ยโหดไปปะน้อง74เฮ้ย เดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวหนีก่อนเลยนี่ครับ
นะครับ
ปิดคลิปกันโอเคทุกคนสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดอะไรอีก
กดไลค์อีกแล้ว
กดอะไรอีกกดไลค์เสร็จแล้วกดไลค์ต่อ
กดติดตาม
แล้วก็กดอะไรอีก
กดแชร์
แล้วไปเจอกันคลิปหน้าไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ